พระที่ได้รับรางวัลจากการประกวด
ทำให้มูลค่าของพระเนี่ยสูงขึ้นตามไปด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเรากำลังจะเตรียมพระนะคะ เพื่อไปส่งประกวดกันค่ะ
ในการที่จะส่งพระเข้าประกวดนะคะ เราก็จะต้องตรวจสอบก่อนว่าพระของเราเนี่ยอยู่ในรายการส่งประกวดไหมนะคะ ซึ่งในรายการสำหรับส่งประกวดเขาก็จะมีหลายสายและสำนักนะคะ เราก็ลองไปไล่เช็คดูก่อน เราอะเลือกส่งพระไปประกวดเพราะว่าหนึ่งเลยพระที่กรรมการรับเข้าประกวดนะคะ ก็คือมีเปอร์เซ็นต์สูงมากที่จะเป็นพระแท้ สองนะคะ เราก็ยังได้ลุ้นรางวัลด้วยก็คือเราอาจจะติดรางวัลกลับมาบ้านก็ได้
Wow.
และพระที่ได้รับรางวัลในการประกวดนะคะ จะช่วยเพิ่มมูลค่าของพระไปอีกด้วยนะคะ
ซึ่งตอนที่เราไปงานประกวดพระครั้งแรกนะคะ น่าจะจัดที่เซ็นทรัลพระรามสอง เราก็ตื่นเต้นมาก แล้วก็ตอนนั้นน่าจะส่งพระไปประกวดประมาณยี่สิบกว่าองค์ได้ ผลที่ได้ก็คือพระเราติดรางวัลด้วย ก็พอถึงวันงานประกวดเราก็จะพาไปชมบรรยากาศกันอีกทีนึง นอกจากจะเพิ่มมูลค่าของพระแล้วนะคะ ก็ยังเพิ่มมูลค่าทางจิตใจด้วยนะคะ สำหรับพระที่ส่งประกวดเราก็ได้รางวัลมา เราก็จะแบบภูมิใจว่าพระเราสวย แล้วก็อวดไปสามบ้านแปดบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ล้อเล่นค่ะ ก็อยู่ที่ความชื่นชอบแล้วก็ความศรัทธาของแต่ละบุคคลนะคะ ก็พระที่ได้รับรางวัลจากการประกวดนะคะ เราก็จะได้มาเป็นประกาศนียบัตรแบบนี้ อันนี้คือตัวอย่างแล้วในการตรวจสอบพระแท้มันก็มีได้หลายวิธีนะคะ ส่วนของเราก็คือหลักๆแล้วเราก็นำพระไปออกบัตรรับรองที่สถาบันที่น่าเชื่อถือนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือนำพระไปส่งประกวดเนี่ยแหละค่ะ ตอนนี้เราก็ต้องมาคัดเลือกพระที่เราเคยนำไปประกวดแล้วนะคะ แล้วก็มาคัดพระชุดใหม่เพื่อที่จะนำไปส่งประกวดค่ะ ตรงๆก็คือเรามาคัดแยกพระที่เคยนำไปประกวดแล้วนะคะ ส่วนพระที่เราจะนำไปประกวดใหม่นี้ก็ต้องให้เป็นหน้าที่ของพ่อนะคะ สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดเก็บหรือว่ากำลังศึกษาแล้วก็ได้ลองนำพระส่งเข้าประกวดแต่ว่าไม่ติดรางวัลนะคะ จริงๆก็เหมือนไปเจอพี่ๆที่เขามีประสบการณ์แล้วก็เหมือนไปเจอสังคมที่เขามีความชื่นชอบเดียวกับเรานะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าไปคิดอะไรมากค่ะ ใครสนใจก็ลองนำพระส่งเข้าประกวดกันได้นะคะ ก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามพวกเราด้วยนะคะ เจอกันอีกทีในงานวันประกวดค่ะ